ตำบลคุ้งน้ำวน คนคุณภาพชีวิตดี มีโครงสร้างพื้นฐานและการบริการสาธารณะได้มาตรฐานทั่วถึง มุ่งสู่ความเป็นเลิศ งานบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการดำรงชีวิตตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน
ตำบลคุ้งน้ำวน อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ได้รับการคัดเลือกเป็นตำบลสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปี 2568 ตำบลคุ้งน้ำวนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 7 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 9,375 ไร่ จากการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน พบว่ามีประชากรอาศัยอยู่ในพื้นที่ 730 ครัวเรือน 1,975 คน ประชากรในตำบลคุ้งน้ำวนส่วนใหญ่มีเชื้อสายเขมรลาวเดิม ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ตำบลคุ้งน้ำวนมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำติดกับแม่น้ำแม่กลอง พื้นที่ใช้ในการเกษตรเป็นดินร่วนปนดินเหนียว อุ้มน้ำได้ดี มีคลองอยู่ในพื้นที่หลายสาย โดยเชื่อมกับแม่น้ำแม่กลอง ทำให้มีน้ำเพียงพอใช้ในการเกษตร ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เนื่องจากเป็นอาชีพดั้งเดิมในชุมชน โดยพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่และเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของตำบลคุ้งน้ำวนได้แก่ มะพร้าว กล้วย ตำบลคุ้งน้ำวนมีสถานที่สำคัญด้านทุนชุมชนและทุนทางสังคม โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งน้ำวน มีวัดคุ้งกฐิน วัดท่าสุวรรณ วัดเหนือวน วัดโคกพิกุลเรียง วัดราชคาม วัดจันทคาม ศูนย์ปฏิบัติธรรมผาสุกวนิช ศาลเจ้าปุนเท่ากงปุนเท่าม้า และศาลทูลกระหม่อม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในตำบล มีโรงเรียนวัดคุ้งกฐิน โรงเรียนวัดเหนือวน โรงเรียนจันทคามวิทยา และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งน้ำวน เป็นสถานที่ให้ความรู้แก่ลูกหลานในชุมชน มีกลุ่มหรือองค์กรกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการเกษตร กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กองบุญวันละบาทตำบลคุ้งน้ำวน กลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลคุ้งน้ำวน และยังมีกลุ่มอาชีพกลุ่มโอท็อปและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่หลากหลาย อาทิเช่น กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป กลุ่มปรับปรุงผลผลิต กลุ่มเลี้ยงปลาในบ่อ กลุ่มเลี้ยงไก่ กลุ่มผลิตภัณฑ์มะพร้าวขาว กลุ่มผลิตภัณฑ์มะพร้าวดำ กลุ่มทำเห็ด กลุ่มเลี้ยงนกและไก่ กลุ่มเลี้ยงปลากระชัง กลุ่มเกษตรบ้านบางฝั่งข้าม กลุ่มเลี้ยงตะพาบน้ำ กลุ่มกระเป๋าหนัง กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่มะพร้าวแก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำเกษตร กลุ่มสตรีอาสาพัฒนาตำบลคุ้งน้ำวน กลุ่มผลิตดอกไม้ประดับสำหรับงานมงคล งานพิธี รัฐพิธี กลุ่มเปลือกมะพร้าว นอกจากนี้ยังมีศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนผาสุกวนิช กลุ่มชมรมผู้สูงอายุตำบลคุ้งน้ำวน ชมรมผู้สูงอายุรักสุขภาพตำบลคุ้งน้ำวน กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานตำบลคุ้งน้ำวน กลุ่มชมรม To Be Number One สภาเด็กและเยาวชนตำบลคุ้งน้ำวน และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลคุ้งน้ำวน ตำบลคุ้งน้ำวน มีแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีการจัดเวทีเพื่อถอดบทเรียน นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ โดยเฉพาะการใช้โปรแกรม CIA ในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำระบบข้อมูลชุมชน แยกแยะประเด็นปัญหา และนำแผนไปปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาของชุมชน พัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ตั้งแต่ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมรับผิดชอบ ร่วมติดตามและประเมินผล โดยมีคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคุ้งน้ำวน ได้ทำการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลของหมู่บ้านทั้ง 7 หมู่บ้าน ประกอบด้วยข้อมูลจปฐ. ข้อมูลกชช.2 ค และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนำมาวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม CIA ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลและสารสนเทศอย่างง่าย เพื่อใช้ในการจัดทำระบบสารสนเทศชุมชน พร้อมทั้งชี้แนวทางวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล ตามเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง 5 ด้านประกอบด้วย 1. สารสนเทศเพื่อการพัฒนาด้านอาชีพ 2. สารสนเทศเพื่อการจัดการทุนของชุมชน 3. สารสนเทศเพื่อจัดการความเสี่ยงของชุมชน 4. สารสนเทศเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน 5. สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน เมื่อนำผลการวิเคราะห์ข้อมูลหมู่บ้านที่ได้จากโปรแกรม CIA พบว่าปัญหาที่มากที่สุดของตำบลคุ้งน้ำวนคือ ปัญหาการพัฒนาด้านอาชีพ คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลคุ้งน้ำวน จึงได้ร่วมจัดทำแผนพัฒนาระดับตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาด้านอาชีพ เป็นอันดับแรกควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาความยากจน การจัดการทุนชุมชน การจัดการความเสี่ยง และการบริหารจัดการชุมชน ร่วมกันกำหนดโครงการกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาและพัฒนา พร้อมไปกับการส่งเสริมให้ประชาชนตำบลคุ้งน้ำวน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต